อาร์ตพศุตม์พูดแล้วหัวใจไม่ว่าง เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจกันเลยทีเดียว กับเรื่องราวความรักของดาราหนุ่มคนดังอาร์ตพศุตม์นั่นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตามองจากแฟนๆ สำหรับคู่อาร์ตพศุตม์และน้องสาวแพทณปภาอย่างนาฟฉัฐนันท์ ที่ก่อนหน้านั้นมีโมเมนต์ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ในรูปนั้นดันไปโฟกัสหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่สายตามองนั้นทำเอาสาวๆเขินหน้า โดยได้ระบุข้อความว่า ไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้พ่อค้าหมูกรอบก็หล่อซะด้วย ด้านอาร์ตเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแฮ่ๆล่าสุดอาร์ตพศุตม์ได้ไปร่วมรายการคนดังนั่งเคลียร์พร้อมเปิดใจในเรื่องต่างๆนั้นว่าพิธีกร ขออนุญาตถามมีแฟนหรือยังหลายคนหรือเปล่า อาร์ต มีคนคุยครับ คนเดียวครับ พิธีกร อายุ สี่สิบ กำลังหนุ่มใหญ่ อาร์ต ตอนนี้จะอายุ สี่สิบสอง แล้วครับ อาจารย์ ตอนนี้ชีวิตมันเปลี่ยนครับ อาจารย์หมายถึงว่าพอเราไม่ได้ร้อนรนว่าต้องกระตือรือร้นทำอะไรเงินเก็บก็มีแล้ว บ้านผ่อนหมดแล้ว เคลียร์อะไรหมดแล้ว มันก็รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันสบาย พิธีกร ใครก้าวเข้ามาในชีวิตตอนนี้ก็ไม่ต้องมาลำบาก มาเสวยสุข อาร์ต ไม่ต้องมาเลย มาเสวยสุขเลย พิธีกร คุณนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวแพทณปภา เขาโพสต์รูปเธอที่ต่างประเทศ ที่บอกว่ามีคนคุยใช่คนนี้ไหม อาร์ต นาฟ เห็นตั้งแต่ สิบ ขวบแล้วครับ น้องปีนี้อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปี ที่ไปอิตาลีหลายคนเข้าใจผิดว่าไปด้วยกันจริงๆเปล่าครับ ผมไปกับตัวแทนครีม ผมไปล็อตก่อนแล้วก็มีแพทนาฟและลูกเขาไปตามผม สาม วัน และวิหารที่เห็นมันอยู่ตรงกลาง และคนที่จะถ่ายเดี่ยวๆยากมาก ระหว่างที่นาฟจะถ่ายผมก็ยืนแอบ ก็กลายเป็นว่าเหมือนเราไปด้วยกันแต่จริงๆเป็นหลานเพื่อน ไปแหย่เล่นเฉยๆครับ พิธีกร แต่มีคนเข้าเชียร์นะ อาร์ต นาฟเขาคงไม่เอาผมไปเป็นพ่อหรอกมั้ง อายุจะเป็นพ่อเขาได้แล้วครับ เขา ยี่สิบสี่ ผม สี่สิบสอง เอางี้ยังไม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้อะไรก็แล้วแต่ อนาคตมันจะบอก แต่เดี๋ยวมีคนเอาเทปนี้ไปพูดว่ากักหรือเปล่า เพราะอนาคตไม่รู้ แต่ตอนนี้เหมือนเราได้ทำงานด้วยกันน้องเขาก็ทำเกี่ยวกับครีมตัวนี้ ผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้ครีม มันก็แอบจะได้เจอกันบ่อย